เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus.
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสประจำวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2568 เสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสวันนี้ช่วงแรกจับกระแสสื่อ ก็ต้องเรียนแฟนๆรายการว่าวันนี้มีหลายประเด็นกันเลยทีเดียว ที่สื่อมวลชนเขาให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศหนาวเย็น รวมไปจนถึงผลกระทบที่ตามมาจากสภาพอากาศหนาวเย็น นั่นก็คือเจ้าฝุ่น PM 2.5 ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็มีการเผยแพร่คำพยากรณ์อากาศออกมาว่า ในช่วงวันสองวันนี้อากาศจะเย็นลง ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยจะอยู่ในสภาพหนาวและหนาวจัด โดยเฉพาะพื้นที่สูง หรือบริเวณยอดดอย ไม่ว่าจะเป็นในภาคเหนือภาคอีสาน อุณหภูมิจะลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะบ้านที่มีผู้สูงอายุและก็มีเด็กเล็ก รวมไปจนถึงคนที่ มีคนป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจอยู่ในบ้านอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ต้องกำชับนะครับให้สวมใส่เสื้อผ้า นะครับที่ป้องกันความหนาวเวลานอนนะครับก็ต้องคอยดูแลเรื่องของการห่มผ้าอันนี้ก็แจ้งเตือนย้ำกันเพราะสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วก็อาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้ ส่วนเรื่องของฝุ่น PM 2.5 วันนี้ก็ต้องบอกว่าที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีรายงานว่า ในส่วนของ ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยมันเกินกว่ามาตรฐาน นะครับในกรุงเทพเนี่ยมี5เขต นะครับที่ค่าฝุ่น PM 2.5 ขึ้นสูงสุดเกินกว่ามาตรฐาน ที่มีการกำหนดไว้ในส่วนของเชียงใหม่ก็เช่นกัน ก็บอกว่า5อันดับแรกของกรุงเทพมหานครนี่ก็มีเขตหนองแขมเขตคลองสามวาเขตภาษีเจริญเขตตลิ่งชันแล้วก็เขตธนบุรีนะครับอันนี้มีค่าเฉลี่ย นะครับ ที่เป็นอันตรายเรียกว่าขึ้นสีส้มเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้ นะครับเต็มพื้นที่ของกทมเลยนะครับหนองแขมเนี่ยขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยนะสีแดงเลย นะครับนอกนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า อีกหลายเขตนั้นเนี่ยอยู่ในสภาพสีส้ม อันนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่หลายฝ่าย แสดงความกังวลเพราะว่าอากาศหนาวเมื่อไหร่ นะครับอากาศเย็นเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีผลกระทบ นะครับในส่วนของ เรื่องของฝุ่น PM 2.5 เพราะว่าเรื่องของควันหรือฝุ่นที่มันฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีลมพัดถ่ายเทหรือฝนตกมาสลายฝุ่นละอองได้เพราะนั้นมันก็จะเกาะกลุ่มเพราะอากาศมันเย็น นะครับจะเกาะกลุ่มแล้วก็สร้างปัญหากับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะปัญหาด้านสุขภาพนะครับก็นำเรื่องนี้มาบอกกล่าวเพราะฉะนั้น ทางแก้ไขก็คือว่าการออก จากบ้านนะครับก็ต้องมีแมสหรือหน้ากากอนามัย สวมในการที่จะป้องกันที่จะไม่ให้เจ้าฝุ่น PM 2.5 เข้าสู่ร่างกายแล้วก็นะครับ หลีกเลี่ยง การใช้ชีวิต นะครับกลางแจ้งนะครับหลายคนบอกสุปันพูดได้ยังไงนะครับว่าจะไม่ให้ใช้ชีวิตกลางแจ้งคือเวลานะครับไม่มีกิจกรรมอะไรซึ่งเคยออกมาออกกำลังกายตอนเช้าในที่ สาธารณะอันนี้ก็ช่วงนี้งดก่อนนะครับถ้าจะออกมาออกกำลังกายหรือในช่วงที่เดินไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดินทางไปทำงานเนี่ยก็มีแมสหรือหน้ากากอนามัยในการที่จะสวมป้องกันอันนี้ก็จะเป็นการดีนะครับ อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของ สภาพอากาศหนาวเย็น และก็ฝุ่น PM 2.5 อันนี้ระมัดระวังนะครับมันเป็นภัยที่คาดไม่ถึงและก็มองไม่เห็นนะครับแต่เวลาเจ็บป่วยนะครับเราจะเห็นทันทีเลยนะครับเพราะว่าจะมีอาการที่ นะครับมีผลกระทบ โดยเฉพาะคนที่ มีปัญหานะครับที่ป่วย เป็นโรคระบบทางเดินหายใจอะไรพวกนี้จะมีความชัดเจนนะครับ พูดถึงเรื่องของเจ้าฝุ่น PM 2.5 ต้องไปดูนะครับที่สสพรรคประชาชน นั่นก็คือคุณภัทรพงษ์ลีลาภัทร์สสเชียงใหม่ พรรคประชาชนก็บอกว่าตอนนี้เองเนี่ยหลายพื้นที่ของประเทศ ได้รับผลกระทบจากฝุ่นพิษ PM 2.5 อ่วมเลย แล้วก็บอกว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยน่าจะมาจากการเผาของภาคเกษตร แล้วก็วิจารณ์ว่ามาตรการรองรับจากภาครัฐเนี่ยมันล่าช้า ทั้งที่ตัวเลขพื้นที่เผาไหม้ภาคเกษตรในปี 2567 เพิ่มขึ้นจากปี 2566 กว่า 6.8 ล้านไร่ ดังนั้นเนี่ย ก็อยากจะให้รัฐบาลทราบว่าเรื่องนี้ควรเตรียมรับมือแต่เนิ่นๆนะครับเมื่อตอนที่พรรคประชาชน นะครับอภิปรายแนะนำฝ่าย รัฐบาล นะครับก็พูดเรื่องนี้แล้วแต่รัฐบาลก็กลับไม่ดำเนินการนะครับแต่บอกว่ามีการเตรียมแผนการตั้งแต่ปีที่แล้วแหละแต่ตอนนี้เนี่ย มันเห็นชัดแล้วว่าไม่ได้มีการดำเนินการมีแต่หนังสือขอความร่วมมือ นะครับแล้วก็บอกว่ารัฐบาลจะรับผิดชอบต่อผลกระทบจากฝุ่นพิษครั้งนี้อย่างไร นะฮะอันนี้ก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ นะครับทางด้านคุณภัทรพงษ์ก็บอกว่า ค่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยสูงเกินเกณฑ์อันตรายต่อสุขภาพอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ภาคกลาง นะครับแล้วก็ภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็ภาคอีสานรวมไปจนถึงภาคเหนือ นะเขาบอกว่าถ้าจะมองเนี่ยตั้งแต่วันที่1ธันวาคมปี2567เป็นต้นมาถึงวันที่6มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย มีการตรวจพบจุดความร้อนกว่า 8,000 จุดทั่วประเทศ โดยพบเป็นพื้นที่เกษตรกว่า 85% คุณภัทรพงศ์บอกว่าการเผาไหม้ภาคเกษตรเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ถูกรัฐบาลเพื่อไทยมองข้ามมาโดยตลอด เห็นได้ชัดจากการที่พรรคเพื่อไทย ได้อ้าง เมื่อวันที่ 11 กันยายน ปี 2567 บอกว่าการแก้ต้นตอ PM 2.5 ภายในประเทศ ลดการเผาได้อย่างชัดเจนทั้งที่ความจริงแล้ว พื้นที่เผาไหม้ของปี พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา ภายใต้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยนั้นมีตัวเลขสูงถึง 19.5 ล้านไร่ มากกว่าปี พ.ศ. 2566 ที่มีพื้นที่เผาไหม้อยู่ที่ 11.3 ล้านไร่ อยู่เหนือกว่า นะครับสูงถึง 8.2 ล้านไร่ ซึ่งพื้นที่เผาไหม้ที่มี การขยายเพิ่มขนาดนี้เนี่ย นะครับพรรคเพื่อไทยโดยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยยังกล่าวอ้างว่าลดการเผาได้อย่างชัดเจน นะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นการบิดเบือนข้อมูลเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ ต้องบอกว่ารัฐบาลทำงานล่าช้าและไม่มีแผนงานที่เป็นจริงอ่ะนี่ คุณภัทรพงษ์สสเชียงใหม่พรรคประชาชน เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องแนวทางในการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ของรัฐบาลนะฮะ เนี่ยแหละครับ เอาละไปดูเรื่องของการเมืองภาพใหญ่หน่อย การเมืองภาพใหญ่เนี่ยนะฮะ ทางด้านของ พรรคเพื่อไทยเขาก็บอกว่าการประชุมพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็ มีมติ ว่าด้วยเรื่องของ การ ส่ง ร่างกฎหมายแก้รัฐธรรมนูญเข้าสู่สภานะฮะ คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้นั่นก็คือรัฐมนตรีประจำสำนักนายก คุณชูศักดิ์สิรินิล รองหัวหน้าพรรค เพื่อไทย แล้วก็คุณสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทย รวมไปจนถึงคุณวิสุทธิ์ ชัยนรุณสสบัญชีรายชื่อ ประธานสสของพรรคเพื่อไทย เขาได้มีการประชุมกัน นะครับแล้วก็ได้มีการนำเสนอ ร่างกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 เพื่อให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็ปรากฏว่า ในส่วนของ การยกร่างเนี่ย ตรงนี้เองเนี่ย ทางด้านของพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ย นะครับก็จะมีการเสนอร่างของแต่ละพรรค จะไม่เสนอในนามของคณะรัฐมนตรี นะซึ่งคุณชูศักดิ์ก็บอกว่า หากมีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วจะมีการยื่นถอดถอนสสนั้น การแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครองแต่เป็นการใช้สิทธิ์ของสสและขอให้สสอย่ากังวลหรือหวั่นไหวว่าจะมีใครยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญเพราะพรรคเพื่อไทยจะแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยไม่แตะหมวด1และหมวด2เพื่อว่าจะไม่มีปัญหาดังนั้นที่ประชุมพรรคเพื่อไทยจึงมีความเห็นตรงกัน ว่าจะให้สสของพรรคลงนาม ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรก็คือคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทา นะครับในวันนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะไปยื่นกันแล้วล่ะนะฮะ ก็ ทางด้านของคุณวิสุทธิ์ชัยดรุณก็บอกว่าวันนี้เนี่ยจะไปยื่น นะฮะ เข้าสู่กระบวนการของสภาอ่ะนะฮะอันนี้ก็พรรคเพื่อไทยเขาขยับแล้ว เรื่องของการเสนอร่างกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็ พูดอย่างชัดเจนว่าจะไม่มีการเสนอในร่างของ คณะรัฐมนตรีแต่จะเป็นร่างของพรรคใครพรรคมันอ่ะ นี่ว่าด้วยเรื่องของการเมืองสนามใหญ่นะฮะ ไปดูการเมืองสนามเล็กกันหน่อย การเมืองสนามเล็กนั่นก็คือการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือว่าในส่วนของสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่เราเรียกกันย่อๆว่าก ที่เราเรียกกันย่อๆว่าสจ เนี่ยนะฮะ ล่าสุดนี่ ทางด้านของกกต.ก็ออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชน นะครับ บอกว่าการรณรงค์ เชิญชวนให้ในส่วนของประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในวันที่1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเนี่ย ตอนนี้เองเนี่ย นะครับกกต.ได้ดำเนินการในการเตรียมความพร้อมแล้วก็ ว่าด้วยเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับบุคลากรของกกต.ในการดำเนินการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ยังจะได้ นะครับนำหมูเด้งเนี่ย นะฮะมาเป็น เสมือน นะครับตัวรณรงค์ นะครับชวนประชาชนให้ไปใช้สิทธิ์เรียกว่ามาทำเป็นมาสคอตสัญลักษณ์ของการรณรงค์ว่าด้วยการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าได้เริ่มให้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับขั้นตอนและกระบวนการเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนเข้าใจบทบาทความสัมพันธ์ของการเลือกอบจ.นะฮะตอนนี้เนี่ย มีในส่วนของ ผู้แทนกระทรวงมหาดไทยผู้บริหารสำนักงานกกต.แล้วก็สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก นะครับรวมไปถึงปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออก 26 จังหวัด รวมไปจนถึงนักศึกษาหลักสูตร นะครับปตส.และผู้แทนศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยเนี่ยก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่ากกต.เนี่ยนะครับจะสามารถ ในการที่จะ รณรงค์ ผ่านเจ้ามัสคอตหมูเด้งเนี่ย ให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์ เลือกตั้งครั้งนี้ได้ถึง 65% นี่เขา ตั้งเป้าเลยนะว่า ประชาชนจะออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครั้งนี้เนี่ยถึง 65% ซึ่งเรื่องนี้คุณอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ให้สัมภาษณ์ นะครับบอกว่าการที่ กกต.ได้จัดการการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ มีการตั้งเป้าไว้ว่า จะรณรงค์ให้ผู้มาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่า65% ที่มีความมั่นใจและก็ตั้งเป้าขนาดนี้ ก็บอกว่าตัวเลขเฉลี่ยในการเลือกตั้งอบจ.เมื่อปีพ.ศ. 2563 เนี่ย นะครับ มา5ปีที่แล้วเนี่ย4ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 62.86% ซึ่งตัวเลขดังกล่าวอาจจะไม่สูงเมื่อเทียบกับการเลือกตั้งทั่วไป แต่บางจังหวัดอย่างเช่นที่พัทลุง มีผู้มาใช้สิทธิ์จำนวน 78% สตูล 77% เชียงใหม่ 72% มีบางจังหวัดที่ผู้ออกมาใช้สิทธิ์ไม่สูงเช่นนนทบุรีหรือบุรีรัมย์ อยู่ในเกณฑ์50% ซึ่ง การเลือกตั้งครั้งนี้ กกต.จะระดมสรรพกำลัง และทุ่มเทความสามารถเต็มที่ นะครับในการที่จะรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ ในการเลือก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้ได้ถึง 65% หรือ อย่างต่ำ นะครับ ต้องไม่ต่ำกว่า 65% อ่ะเดี๋ยวรอดูกันนะฮะว่าจะรณรงค์ได้อย่างไรสื่อมวลชนก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือนะครับแต่กกต.ก็ต้องให้ความร่วมมือกับสื่อด้วย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยกกต.จะทำหนังสือเวียนมายังสื่อมวลชนขอความร่วมมือในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ยิงสปอตนู่นนี่นั่น ก็ทำให้สื่อตั้งคำถามว่าเอ๊ะเรื่องงบโฆษณาของกกต.เอาไปไว้ไหน เวลาติดต่อขอสัมภาษณ์กกต.ก็จะไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ นะครับแต่เวลานะครับจะขอความร่วมมือสื่อในยิงสปอต นะครับในยิงสปอตโฆษณาทางวิทยุหรือสปอตทีวีเนี่ยก็จะขอฟรีตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อขอฟรีแบบให้ลมมาก็อาจจะได้ของฟรีแบบให้ลมไปเหมือนกันอ้าวนี่วงการสื่อก็พูดเรื่องนี้กันมานานแล้วนะผมก็หยิบมาขยายความให้ทางกกต.ได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ พูดถึงกกต.แล้วนะครับก็ต้องไปดูเรื่องนี้ซึ่งยังเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นั่นก็คือกรณีการปราศัยหาเสียงของคุณทักษิณชินวัตรผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในกรณีการเลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกอบจ.เขาบอกว่าการปราศัยหาเสียงหยิบยกนโยบายของรัฐบาลไปพูดในเวที ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย เขาบอกว่าการหาเสียงเนี่ยมันต้องเป็นไปตามกรอบกฎหมายห้ามฝ่าฝืนกฎหมายและห้ามปราศัยใส่ร้ายผู้อื่น และก็การปราศัยเนี่ยจะต้องไม่เข้าข่ายหลอกลวง นะครับถ้ายังอยู่ในพื้นฐานเหล่านี้ก็ทำได้ นะครับแต่ล่าสุด นะครับทางด้านของ ประธานกกต.คุณอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่าการหาเสียงของคุณทักษิณตอนนี้เนี่ยก้ำกึ่งที่จะผิดกฎหมาย เพราะใช้นโยบายของรัฐบาลไปหาเสียงในเวทีท้องถิ่น นะฮะนี่ก็ต้องดูว่ากกต.จะเอาเรื่องนี้อย่างไร นะครับกกต.อาจจะบอกว่าแหมมันยังไม่มีใครร้องเรียนหรือเปล่าอันที่จริงเนี่ยไม่มีใครร้องเรียนถ้ากกต.คิดว่ามันหมิ่นเหม่และก้ำกึ่งต่อการผิดกฎหมายตามที่คุณอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ว่ามาเนี่ยก็ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับตรวจสอบเนี่ยนะฮะอันนี้เนี่ยประธานกกต.ออกมาให้ข่าวเองนะ ไม่ใช่ไอ้ปิดไอ้ปุกไอ้โกไอ้แกะหรือว่าสุปันหยิบเอามาพูดเองนะฮะ เอาละไหนๆก็พูดถึงเรื่องของคุณทักษิณ พูดถึงเรื่องรัฐบาลไปดูเรื่องนี้กันหน่อย นั่นก็คือเรื่องของพลังงาน คุณทักษิณบอกว่าจะทำให้ค่าไฟมีราคาลดลงเหลือ3 บาทกว่าๆล่าสุดคุณสุประโชค ชัยสัตย์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ได้ออกมาบอกว่าถ้าจะทำให้พลังงาน ไฟฟ้า ลดลงเนี่ย รัฐบาลต้องยกเลิก สัญญารับซื้อพลังไฟฟ้าพลังงานสะอาด 3,600 เมกะวัตต์ เพราะตอนนี้สังคมกำลังตั้งคำถามถึงข้อพิรุธของกระบวนการว่าส่อเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนพลังงาน หากปล่อยผ่านจะทำให้ค่าไฟของคนไทยแพงต่อไปอีก 25 ปี ซึ่ง เรื่องนี้คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติก็มีมติชะลอซื้อไว้ก่อนแล้ว แต่ยังไม่มีกรอบเวลาชัดเจนว่าจะชะลอถึงเมื่อไหร่ ในขณะที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.ในฐานะผู้ดำเนินการรับซื้อไฟฟ้ารอบนี้ก็ยังไม่มีประกาศใดๆออกมา ในการตอบสนองมติของกพช.เพราะฉะนั้นคุณสุประโชคจึงบอกว่า เรื่องกรอบเวลาที่ยังไม่ชัดเจน จึงขอเรียกร้องให้กกพ.ตอบสนองมติของกพช.อีกหนึ่งขั้น เพราะว่าตรงนี้มันยังมีความคลุมเครือ คือถ้าดูรายละเอียดมติของกพช.เนี่ยจะระบุชัด ว่าให้ชะลอการรับซื้อเพื่อดำเนินการตรวจสอบความถูกต้อง จะเห็นความกำกวมหมายความถึงการตรวจสอบความถูกต้องของอะไรกันแน่ 1. ตรวจสอบความถูกต้องของกระบวนการถ้าให้ตรวจความถูกต้องของกกพ.ซึ่งจะเป็นคนรับซื้อก็ต้องถูกอยู่แล้วเพราะกกพ.ดำเนินการรับซื้อพลังงานสะอาด รอบ 3,600 เมกะวัตต์ตามมติของกพช.หรือ 2 ตรวจสอบความถูกต้องของนโยบายนี่คือสิ่งที่ตนและพรรคประชาชนพูดมาตลอดว่านโยบายของรัฐมีปัญหาว่าด้วยเรื่องของการสำรองพลังงาน รวมไปถึงการกำหนดราคารับซื้อไฟฟ้าที่มีราคาแพงกว่าที่ควรจะเป็นอ่ะเนี่ยเขาก็ออกมาโต้แย้งกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม แฟนๆรายการเสียงสะท้อนสื่อครับนี่คือช่วงแรกของรายการจับกระแส นะครับว่าด้วยเรื่องของเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสว่าด้วยช่วงจับกระแสสื่อเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่ง ช่วงหน้าคุยกับท่านอาจารย์สุริยะสายกตศิลาวันนี้ให้ประเด็นไว้แม่แหลมคมมาก นั่นก็คือเรื่องของการกระจายอำนาจ การเลือกอบจ.นะครับหรือเป็นการ กระชับพื้นที่ ของ นักการเมืองบ้านใหญ่ เนี่ยละฮะเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวว่ากันต่อในช่วงที่2ครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus